สวัสดีครับ มา ย่างตลาดพี่น้องครับ หาซื้อ กับข้าวครับ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับว่า สิมีหยังขายนะครับมื้อนี้ครับ ข้างทางมันก็ขายเสื้อผ้าล่ะครับพี่น้องครับ ไป เสื้อผ้าช่วงเฮ็ด เทศกาลปีใหม่แล้วพี่น้องก็ซื้อหน้าหนาวพร้อมครับ ข้างทางครับ
ข้างๆนั่นแหละ
นี่ครับ
ใช่ใครก็ได้ที่อยู่ข้างๆอ่ะ
ขนมครกพี่น้องครับแต่แซ่บหลายครับขนมครกครับ นี่กล้วยทอดครับ กล้วยทอดครับ ขนมครับ ปลาทอดครับ มันทอดครับ นี่สุก ตำครับอาหารอีสานครับตำ เชียตำเห็ด ครับ เข้าไปเบิ่งในตลาดครับพี่น้องครับว่าเพิ่นมีหยังขายแหน่ อืม โอ้ยายขายของดีเนาะ ขายของดีเนาะ <laughs> ครับม่วงน้อยมีพี่น้องครับม่วงน้อยครับเออ นี่ครับเป็นบรรยากาศในตลาดครับ บรรยากาศในตลาดครับ
ยารักษาโรคทำบุญไทยมูลนิธิเด็กกำพร้าเด็กนอก
เดินไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับไปเบิ่งทางทางพี่ครับเป็นทางอาหารอีสานครับ ถ้าเพิ่น เอาหยังมาขายนะครับหาได้ซื้อไป เฮ็ดสู่พี่น้องกินนำกันครับ ดอกไม้บูชาครับ วันพระ
สั่งได้เลยนะคะทานอะไรคะ
นี่ครับพี่น้องครับ สั่งเหรอ นี่ครับเป็นพวก อาหารอีสานครับ โอ้พี่พี่น้องครับคนหลายหลายครับคนหาซื้อครับ นี่ครับเป็น จุดที่เพิ่นขายอาหารอีสานครับ โอ้ปลาตัวใหญ่ <laughs> นี่ครับเป็น อาหารสดเป็นอาหารอีสานครับพี่น้องครับมีหลายอย่างครับ เราเลือกไปหมกไปแกงไปอ่อมไป ต้มได้หลายอย่างครับพี่น้องครับทางพี่ครับ นี่ครับเป็นตลาด อยู่ใน แม่ฮะตันครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศคนมาซื้อของครับสวยๆแล้วครับพี่น้องครับประมาณ สองโมงกว่าๆแล้วพี่น้องเกือบสามโมงครับ คนก็มาซื้อตั้งแต่หกโมงพู้นล่ะพี่น้องคนก็สิหลายทางพู้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้คนก็ เริ่มทยอย ซื้อแล้วก็ เฮ็ดเอาไปเฮ็ดกินบ้านล่ะพี่น้องครับนี่ครับเป็นตลาด บ้านเราพี่น้องครับ ช่วงเช้าๆครับเพิ่นมาซื้อกับข้าวไปเฮ็ดกินวันอาทิตย์ครับ ฝั่งนี้เพิ่นก็มาขายพวกผักครับ ฝั่งทางพี้ครับขายผัก ครับ คลิปนี้พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้พี่น้องเพราะว่าจะได้ติดตามคลิปที่บ่าวกำธรจะได้นำเสนอให้พี่น้องได้รับ เบิ่งรับชมในครั้งต่อไปพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ปีใหม่ก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับเด้อพี่น้องครับมีความสุขกันทุกคนครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวกำธรขอ สวัสดีครับ